กระโดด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 นั่น3ตัว
ได้
มันบ่เข่าแหพี่น้องเนาะมันบ่อยู่มันอยู่ทั้งแหนะฮะ
ติดกันเฮ้ย
ซัคเกอร์เป็น10ครับวันนี้ตัวเดียว โอ้ บักใหญ่เลยวันนี้ ซัคเกอร์ <laughs> ซัคเกอร์หลายเนาะ
โอ้ โคตรรำคาญมากเลย
เออ
มันตำแรงด้วยนี่เหมือนปลานิลเนี่ย
เยอะจริงๆ
เออไปละ
<laughs>
กินเป็นปีก็ไม่หมด ตัวสี่
มีแต่แนวเดียวเนาะ ปลาซัคเกอร์หลายพี่น้อง
นี่ไงอยู่นี่
นี่ไง ซัคเกอร์เอาขึ้นมาก็เป็นซัคเกอร์นี่ไง <laughs> หมุนนะครับเนาะ มันพอป่าท่านว่า
ตัวหนึ่ง
ซัคเกอร์แล้วครับ ซัคเกอร์หลาย
นี่
ทีมงานกำลังอดระเวงนะฮะหาปลาในแหนะครับพี่น้อง
บนตีนผมแล้วไปไหนไม่รู้
วิ่งเร็วที่หาย
เร็วที่หายเลย ก็สองว่ะ
อยู่ในแหนะ
ปลานิลวัยรุ่น มาแล้วครับตัวที่3
ไม่รู้
หลุดมือไปได้
น่ะ ปลายังรุดมือไปได้ปลาแง่งบ่
สายปลาเขา อะไรวะ
โอ้
นี่แหละปลาตัวนี้แหละ
ปลายังว่าปลาเขา
ดิ้นเร็วมาก เอา เจอผม
เช่นกลุ่มว่าปลาจ็อกเกอร์ได้อีกหลายสันในแห
เอาแม่งเลย
จ็อกเกอร์หลายแท้ ปลาบ่ต้องการนะพี่น้อง ต้องการปลานิ่นนะ
ปลาอื่นนะ
ฮือละความไม่พี่น้อง เอาได้ปลานิ่น3ตัวนะครับพี่น้องรอบเมื่อกี้นี่ ช็อกเกอร์เพียบเลย ปลาที่ไม่ต้องการหลายพี่น้อง
มาแน่ๆอยู่ เอาปากเข้าปากแล้วมึง
โอ้ ย
เจ็บ
<laughs>
ปลาเข็ง ปลาหมอปลาขาวนั่นแหละ
ไอตัวยาวๆอ่ะ
เอาลงเลยด้วย กล้วยลงเลยกล้วย
เดี๋ยว ขอยกแป๊บนึง
นั่นปลานิลน่ะ โอ้โห
ร้อย
โอ้
สองตัวเลย
ไม่ยังล่ะปลายังล่ะ ข้างหลัง
เอาดีครับ เอาจับให้แน่นเลยเอาชนขากูอีก
ตัวที่สี่พี่น้อง
ผมอยู่ข้างนอกเลยอยู่เลย
โอ้ไปเลยปนินอยู่ข้างนอก
ปลานิลบ่เข้าบ่
เดี๋ยวก็เข้าหรอกไม่ต้องห่วง ทีนี้มันหลับมึงหลับได้ไหม ไป ไม่เจอปลาช่อน ปลาช่อนเปล่า
ชนขาเบบเลยอยู่ในแหนี่แหละ
ปลาช่อนเปล่าไม่รู้
ปลานิลน่าจะเป็นปลานิล
ปลานิล
ไม่ใช่ช็อกเกอร์นะ
ดูเหมือน
ช็อกเกอร์ <laughs> ช็อกเกอร์หลายพี่น้องเป็น20-30แล้ว เอามาแล้วครับเส้นกุ้งมาแล้วอีกตัวหนึ่งครับ
ก็อีกแล้วเหรอไม่ใช่ตัวนี้เหรอตัว
ท่านกับช็อกเกอร์ครับ
เยอะเยอะอ่ะ ไม่เห็นไม่จำแล้วมึงเนี่ย แต่โมเวียจะนำ
โอ้ยแล้วอันนี้ตัวที่เท่าไหร่
หมานี่หมานอีหลีนะครับปลาช็อกเกอร์เนาะ
โอ้ปลาอยู่ข้างนอก
ทีมงานเราหาปลานิลพี่น้องได้แต่ช็อกเกอร์ครับ
ตัวใหญ่มันคืออยู่ข้างนอก
เขาหือแหไหมครับพี่น้อง
นู่น
โอ้ยช็อกเกอร์หลายขนาดนั้นปลานิลปลานิลปลานิล
จะไปได้ ติดจะกัด
นี่ดีแล้วมันไม่เข้ารูนี่
<laughs>
ติดจะกัดเฮ้ย
ช็อกเกอร์เป็น10ครับปลานิลตัวเดียว แต่ก็ยังดีนะพี่น้อง
ชนไปชนมาไอ้ตัวนี้แล้วมั้ง
ได้ตืบไป
ไม่
อยู่แต่ตาม
เอายังตัวใหญ่กว่านี้มี
จับทิ้งเลยเอาเบอร์ทิ้งมา
พากันมาหาปลาไหลครับเนาะปลาโรงงานนะครับ ฟังผลนี้ครับ ทั้งผลก็ลงครับทั้งผลก็ลงครับ
อยู่มอเรารถไตรปูก็จริงๆเขาไป
ทั้งผลก็ล้อมเนาะคือกันครับเนาะ
เราคนไหนไม่ออกหามาตั้ง
ทั้งผลก็ล้อมเนาะ แล้วเขาก็เอาเนาะครับเอากำนะครับ
บ่อยๆ
เขากำลังคุมไม้ครับพี่น้อง คุมเพื่อเก็บจับปลานะครับ
ร้อย ฝามีนะมันไม่ใช่มันไม่มีนะ
มีช็อกเกอร์เยอะแยะไปมี
อย่า
เก้า
ปลาใหญ่ยังอยู่ในด่าง
นี่ครับ
นี่
มันมีอยู่
มาแล้วมาแล้ว
หาปลาให้เจอแบบ
โอ้โห
หาปลาไม่เจอเฉยเขาอะ
พระเอก
เกิด
เอ้าไม่จับออกอ่ะ
ปลายังอยู่ในด่างอยู่
ปลา
ตอนนี้ปลาออกไม่หมดแล้ว เพราะมีปลาช่อนออกหมดแล้ว
ยกดูดิ ตรงนี้ปลานิลหลายตัว เจอปลานิลหลายตัว
ไอ้กูกำมือ
ใครก็กำผลอยู่มันวะ เอาไป2-3กำพี่น้อง นี่แหละมันจะอยู่ในแหเรานี่แหละ กระโดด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 นาน 3ตัว
ไงสองตัว
เลยเป็นไง
ปลาบกขอกัน
เออ มันบ่เข่าแหพี่น้องเนาะมันบ่อยู่มันอยู่ทั้งแหนะฮะ
แหมยังว่าหาบ่เจอ
ช็อกเกอร์กับมาครับ
งามพอ โอ้งามพอ
โอ้ งามเนาะ
ตัวใหญ่ก็มู
ลงมาแม่ เอากลับไป
เจอแล้วครับป่าที่เขาต้องการนะครับน้อง ตามหามาตั้งโดนครับพี่น้อง
อันนี้แหละชนผม
เออเอาเฮียเฮีย
เอา
เฮีย
หลุดลงคลองคืน
ตามหาอีกยากเลยนะทีนี้
หายาก ต้องใจเย็นๆอ่ะให้มันเมาน้ำก่อน
มานี่ได้มาหลายเติบครับปลานิลนะครับ
ตัวเลย
ประมาณ10ตัวเนาะปลานิลนอกนั้นเป็นช็อกเกอร์มันครับพี่น้อง ช็อกเกอร์กับปลาน้อยเนาะ
ไม่นะ ความอัด
แล้วก็แบบ
เว้ยมันก็ไม่ไหว ใจโคตรหาไม่เจอเลย
เอาว่างๆวันไหนถ้ามีไม่ได้ไปหาปลาครับ ว่างครับ นั่ง
เอากล้วยเอา
ไล่จากข้างบนมาใช่ไหม ไล่จากตะลิงเนาะ ปลาอยู่ในตะลิงนะพี่น้องเอากวนมันหลายๆเข่าตะลิง ทีมงานกับสิมัน
วางนั่น
คุมเอาตะลิงอ้าวปลาอะไรวะ
นั่น ไม่ต้อง
ไอช่อนเหรอ ไม่ทันแล้ว
ยกอ่ะยกเลยเหรอ
ไม่ทันมันแล้วไปแล้ว
ขอใหม่ เกิด
อ้าวได้แต่ช็อกเกอร์ <laughs> อ้าวน้องก็ช็อกเกอร์ โอ้ย ได้หลายอีหลีช็อกเกอร์เนาะช็อกเกอร์หลายอีหลี
อย่างมุยลื่น
เอาท่านก็เอายันมั่วได้ลื่นมาสั่นโอ้ย
คนละตัวเลยกล้วยทำไมไม่เอาตัวหนึ่งเลยอ่ะ
เออ
ขี้เกียจแล้ว
แต่ตัวต่ำไม่
มาแม่
ไม่ทำไมผมจะไม่ได้
มันไม่ยอมแพ้เลย คนละตัว
ช็อกเกอร์หลายแท่เนาะ
โอ้โห ถ้า
มันเป็นรังมันเลยเปล่าไม่รู้เนี่ย
ไม่ยอมครับ
เออ ทางนั้นก็ไม่ยอม ช็อกเกอร์
โอ้
ล้วนๆ
กลับมาเหมือนเดิมจับอกไปเขา
นี่ก็จับช็อกเกอร์กันทั้งวันเลยแหละนี่
แล้วเป็นปลาอื่นหมดเต็มกระสัง
เนาะ เอาขยงเว้ยเออ
เหยียบมันให้จบ อย่า
หมดหรือยังปลานิลอ่ะ
ยังไม่หมดยังเหลือตัวหนึ่งแหม
ยังเหลือตัวหนึ่งไหม
ผมก็ไม่ยอมแพ้ครับพี่
นี่ นี่
โอ้โหช็อกเกอร์แม่ง
ช็อกเกอร์โคตรเยอะเลยเนาะ
โอ้โห โหดเกิน
ไม้นี่โคตรช็อกเกอร์เลยพี่น้อง
อยากให้มันหมดต้องกินมันมั้ง
เออต้องกินมัน
ต้องกินแล้วล่ะเยอะขนาดนี้ มันทำลำบากนะ
สู้มาเว้ย
บ่สู้หรอวะ
ไป
บ่สู้ก็เฮ้อ
เอาอันนี้ทำอะไรเนี่ย
ลักลม
เตามันคือลม เอาละมุมไป
คนละมุมเอา เฮ้อเฮ้อหามันลอยอีก
มา
ไม่ใช่ตำตำตึบตึบตับตับ
ตึบตึบตับตับ
แน่
มีไหม ตึมตึมตึม
เลยเศร้าเศร้า
ช็อกเกอร์เนี่ยผมมีผ่าน
เติมจริงเลย พอแล้วเอาขึ้นไป
ต่อไปเขาจะลากตะไคร่ขึ้นมา เขามารุ่นตอนเพิ่นฮื้อตะไคร่พี่น้อง ปลาซิมีป่าบ่เนาะ งานเขาฮื้อตะไคร่แล้วพี่น้องเนาะเพิ่งมาลุ้นกันว่าสิมีป่าร้อยบ่ครับพี่น้อง นั่นนั่นนั่นมาตัวหนึงแล้วครับพี่น้อง มาตัวหนึงแล้ว น้องนั้นเป็นช็อกเกอร์ครับพี่น้อง ช็อกเกอร์นี่หลาย หลายอีหลีช็อกเกอร์เนาะไม้นี่ช็อกเกอร์ สุดยอดเลย
ซาลาเปาฝากดู ซื้อมาตั้งสองอัน
พูนบักง่ายเลยช็อกเกอร์ป่ะนี่ โอ้ย ยังไหลอยู่นะช็อกเกอร์นะ ดำปึ๊ด
โอ้ยเป็น10 ตัว
โอ้โหดูดิ
โอ้ ปลานิ้นตัวเดียว
หาย เยอะจริง
เยอะเนาะ ขนาดเราทิ้งไปแล้วยังเยอะนะ
ไม่ต่อ ไม่ยังกิน
นี่เป็นนี่หน่อยตัวเดียว หมายนี้เขาก็สิพักไว้แค่นี้ครับพี่น้องเนาะ โมโหจะว่าทีมงานสิไปหมายต่อไปบ่เนาะพี่น้อง ป่าในกระชังเฮาพี่น้อง ได้มื้อนี้